จองตัวเนี่ย
มันน่ารักอ่ะ ไม่ใช่
เออใช่
น่าเป็นผู้ชายคนเดียว
คุณตาคุณยายเดินจูงมือกันน่ารักดี มองไม่เห็นแน่เลย ไกล บรรยากาศการจัดงานค่ะ งานมีกลางคืน ตอนนี้เรามาจัดซุ้มกันก่อน ร้อนมาก แต่ก็อดทนอยู่ค่ะ นี่คืองานเราค่ะ โอเค ตามนั้น เปลี่ยนชุดแล้วค่ะ นิทรรศการ เมื่อกี้ ขี้เกียจแต่งหน้าจังเลย แต่ก็สภาพต้องแต่งหน่อยละ เดี๋ยวไปทำความสะอาดร่างกายนิดหน่อยก่อน ชุดทราบ เดินโชคดีนะอยู่ใกล้ห้างก็เดินแต่งที่ห้างแล้วก็ เดี๋ยว ถึง บูธละเปลี่ยนกันเฝ้า คอนเสิร์ตต่ายอรทัยค่ะ ซึ่งเอาจริงไม่รู้จัก ก็เลยมานั่งอยู่หลังบูธ เฝ้าคนดูคนเต็มเลย คนนั่งหน้าแบบเยอะมาก แต่เราไม่รู้จักไงเราก็ร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้ด้วย แล้วก็ดูไปก่อน ความจริงวันนี้ง่วงและเพลียสัสๆเลยถึงโรงแรมอาบน้ำเนี่ย มีชีวิตอยู่ได้เพราะสิ่งนี้เลยเนี่ย เออ สมาธิจดจ่อดีว่ะ ชอบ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  ต่อได้ครึ่งตัวเลยนะ นู่นแบบเต็ม อืม เป็นไง เพราะฉันร้อนเหนื่อยมาก เสร็จเฉยเลย พรุ่งนี้ไปซื้ออีกตัวดีกว่า
ถ่ายจาก Messenger เพราะถ่ายจากกล้องไม่ได้ มันมันไม่
โห สว่างเวอร์ มาเที่ยวค่ะ บรรยากาศร้านดีมาก เดี๋ยวตอนลุกเขาจะถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ ให้ดูก่อน อันนี้คือชาช็อกโกแลต หอมมาก หอมกลิ่นช็อกโกแลต ดีรส นั่งอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง เมื่อกี้ขับเข้ามาจากทางนี้ อ่ะ ให้ดูบรรยากาศ นี่จ้ะ ด้านแรกเข้ามาปุ๊บขวามือจะเป็นกาแฟจ้ะ แต่เราอ่ะมันสายโกโก้ เราก็เลย มาฝั่งนี้จ้ะ ร้านช็อกโกแลต แน่ๆพรีเซนเตอร์ ตุ้มุ้ย <laughs> ด้านนี้เขามีอาหารด้วยนะคะ แล้วก็ เป็นแบบสวนหิน เป็นสวนเด็กเล่นนี่ เป็นร้านอาหารจานเดียวที่เขาแบบใช้ส่วนผสมของ ช็อกโกแลตในการทำ เป็นหมูอบซอสนี่ เมนูเขานะ ไข่ข้นอะไรแบบเนี้ย บรรยากาศน่ารักดี ที่ชอบที่สุดเลยคือสวนหินน่ะ ตอนทำข้างบ้านน่ะ ทำสวนหินเหมือนกัน แต่ไม่มีความรู้ไง ก็ไม่ได้ใส่แผ่นยางหญ้าขึ้น มันเลยตอนนี้กลายเป็นป่าหญ้าไปแล้ว นี่คือฉันเอง สวยจริงเลยค่ะ โอเค น่ารักดี ให้ดูบรรยากาศรอบๆ แต่มันร้อนอ่ะ มันน่ารักแต่มันร้อน ไม่เหมาะกับการเดินเล่น เมื่อกี้ก็เลยนั่งอยู่ในห้องแอร์อย่างเดียว โอเค แค่นี้แหละ วันนี้ได้ตัวที่สองแล้วค่ะ ตัวนี้ค่ะ วันนี้น้องมาซ้อมออดิชั่น เล่นดนตรีแนวนี้ค่อยเข้ายังชั่วหน่อย รู้จัก เอ็ดเวิร์ด กลับแล้วจ้า เอาหมอนนอนในนั้นมาใส่ เป็นเอ็ดเวิร์ดขาวโพลนเลยดูตัวขาวโพลนเลย หาเรื่องทำไปเรื่อยมาฉี่ก่อน มาแล้ว <coughs> แต่ยังเอาชนะตัวเองไปทำงานอื่นๆไม่ได้เลย ยังไม่ได้เปิดคอม ไม่ได้อ่านหนังสือ ไม่ได้ทำอะไรเลย เก็บของ ผ้าอะอะไรก่อนแล้วหรือเปล่า ข้าวของเก็บแล้วบางส่วน คือไม่ลุกอะ แต่ว่ายังไม่ได้เริ่มต้นทำอะไร อืม ยังไม่มีแรง นอน